6 ราศีดาวอังคารย้ายพลิกชีวิต ดวงรุ่งทุกด้าน งานเงินรุ่ง เป็นเศรษฐีฉับพลัน เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2567 ได้เกิดปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ ดาวอังคารย้าย ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังได้ออกมาเปิดคำทำนาย 6 ราศี ดาวอังคารย้าย ชีวิตพุ่งทุกด้าน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 6 ราศี ดาวอังคารย้าย ชีวิตพลิก ดวงรุ่งทุกด้าน งานเงินรุ่ง เป็นเศรษฐีฉับพลัน ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ ดาวย้ายเข้าเรือนลาภะ จะมีโชคดีจากคนใกล้ตัว มีข่าวดีเรื่องเงิน เรื่องคู่ งานรุ่ง เงินพุ่ง คนโสดมีเกณฑ์ได้คู่เป็นคนมีบารมี ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุมจะมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาภายในเดือนพฤษภานี้ มีข่าวดีในสิ่งที่รอคอย ช่วงที่ผ่านมาเครียด บางคนปวดกล้ามเนื้อ อาการจะดีขึ้น ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ เดือนที่ผ่านมามีสิ่งที่ยังรอ ยังต้องลุ้น เหมือนจะมีโอกาสดีเข้ามา แต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือ เร็วๆนี้จะมีโอกาสแบบฟุกๆ ทำให้รวยขึ้นกว่าเดิมมาก ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้จะเริ่มได้เจอโอกาสที่เข้ามา เปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นจุดเปลี่ยนสู่ความสำเร็จ เข้าเดือนพฤษภาคม มีข่าวดีทั้งเรื่องงานและเงินเพิ่มขึ้น ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน มีโอกาสดีในเรื่องของงาน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ก้าวหน้า ชีวิตยกระดับ พลิกดวงจากลูกหนี้เป็นเศรษฐีฉับพลันในเร็วๆนี้ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ วาจาเรียกทรัพย์ เจรจาแล้วได้เงิน มีข่าวดี เรื่องงานใหญ่ เงินก้อนที่กำลังจะเข้ามาในช่วงก่อนเดือนพฤษภาคมนี้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ